แล้วเมื่อวานหวยเราออกอะไรรู้ไหม
อืม
2114ที่เราเขียน1412 4ตัวไหม
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
พอแล้ว
<laughs> น่ะเป็นตะมวนเนาะ
โอ้ได้เยอะเลย
ได้หลายเนาะโอ้ยคนให้ครับโอ้นะครับอ้าวมีไม้อะไรมาด้วยเนี่ย
ครับสวัสดีครับผม ไม้ครู
ไม้ครูบอกโอ้ขอดูไม้ครูใกล้ๆหน่อยปู่
ไม้ครูปู่เจ้ากาดำพร้อมฐาน
ไม้ครูอันนี้
นี่ กำลังหล่อมาสำเร็จ
โอ้ไม้สวยแท้
หล่อมาสำเร็จไม้ครู
อันนี้ทำให้กับใครเนี่ย
ให้ลูกศิษย์ที่สนใจจองไม้ครู นะ อันนี้เป็นไม้ครูรุ่นพิเศษเลยดู ฉละลายองค์ปู่ฉลุแบบงามมากเลยดูไม้กลึง
ฉลุ
ฐานดอกบัว
กลึง
อัดมวลสาร
ฐานดอกบัว อาจมวลสารด้วยโอ้โห
อัดมวลสารข้างในอย่างดีเพราะว่ากันคุณไสยมนต์ดำ พวกผีวิญญาณเนี่ยเราตั้งไม้ครูไว้ที่บ้านเนี่ย
อืม
เราเอาไว้บูชา
สำหรับคนที่ชื่นชอบ
สำหรับคนที่ชอบไม้ครูคือป้องกันภัยศัตรู ที่จะเข้ามาทำร้ายเราไม่ว่าจะเป็น
อืม
พวกผีปีศาจหรือคุณไสยมนต์ดำ สามารถป้องกันได้เพราะว่าเราอัดมวลสารศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้เราไปตั้งไว้นี่เราไปตั้งอย่างนี้องค์ปู่เจ้ากาดำ
อืม ถึงว่า ถึงว่าหาย เงียบไปจอมปอมจอมปอมแอบไปลักเฮ็ดนี่เอง2 วันจะถึง
2 วันจะถึง
อีก2 วันจะถึง
อีก2 วันจะถึง
ก็เดินทางมาแล้วนะครับ ก็คนที่ร่วมบุญก็จะได้
ก็จะได้
รูป นี่นะครับ
รูป
รูปที่ปู่นะครับ
แล้วก็เหรียญเหรียญนี่แล้วแต่เราจะจับได้
แล้ว
อันไหนก็แล้วแต่ทุกคนจะได้
เราจะจับ ก็ไปดู number เอาเองด้วย
จ้า
บางคนเวลาเราส่งของไปเขาก็ยังได้นะ เหมือนส่งตลับสีผึ้งไปอ่ะ มีคนไปซื้อ <laughs> ยังถูกโอ้ก็ดีใจนะ
เลขข้างบนใช่ไหม
เลขที่มันอยู่ใต้
เลขอยู่ใต้ฐานตลับ
ตลับอ่ะมันจะมีเลขอยู่ใต้ตลับเขาก็เอาไปซื้อได้
จ้ะ
ถูกนะครับ ก็ถือว่าบุญของเขานะครับ คนมีบุญเท่านั้น
อันนี้ใครได้ก่อนก็ได้ก่อนนะจ๊ะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะจ๊ะ
อันนี้เล่าความฝันก่อนไหมหรือว่ายังไงหรือจะเขียนเลขให้พี่สมุดไปเลย
ฮะ
เอาเล่าความฝันหน่อยจักนิดนึง
ก็เขียนเลยเอาเลยเอาเลขเลยเล่าความฝันไปใครจะตีฝัน
อ๋อ
เอานิดหนึ่งปู่นิดหนึ่ง
นิดนึงบ่
ครับ
ก็ปู่ฝันว่า CMC
เซียมซี
ฝันว่า CMC แต่ปู่กลัวมันมาจะมา411กลัวกลัว 141 411นี่แหละที่เราไปเจิมบ้านนั้นอ่ะ
สี่ 4114
บ้านนั้น41
ใช่บ้านเลขที่ตายายอ่ะ
อืม
แล้วเมื่อวานหวยเราออกอะไรรู้ไหม
อืม
2114ที่เราเขียน1412
อืม
อ่า
4ตัวไหมแล้ววันก่อน234
คือ
2234ออก2234เมื่อวัน
อืม
ที่เราไปตั้งศาลให้เขา
ใช่แล้วออกลาวมา4ตัว2
ครับ
อ่า
วันแล้วนะ
อืม
เลขที่ตั้งศาล21ไอ้1142มันออก2114ออกเมื่อวาน
อ่า
ครับ
ออกเมื่อวันจันทร์แต่เมื่อวันศุกร์ที่ปู่เขียนให้2234เลขรางวัลที่1ของลาวออก2234เรียงเลย
อ่า อ่า
ไม่ต้องกลับเลยถูกบนถูกล่างถูก4ตัวเลย
อืม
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 อ่ะนี่ก็จะเขียนให้แต่สมุดเล่าให้แค่นี้แหละ
เล่าให้แค่นี้แหละ
เล่าแค่นี้นะเนี่ย <laughs>
<laughs> พี่สมุด
ฝันว่า CMC ไง
รีบจะต้องเอาไปให้ FC ครับ
อืม
ฝันว่า
เลข
เออ
CMC
ต้องรีบนิดหนึ่ง
ฝันว่า CMC
เพราะว่าอีก 2 วันเลขจะออกแล้ว
ฝันว่า CMC เซียมก็3 4ก็4 ได้เลข2
ครับ
55มันออกแล้ว เลขประจำตัวเลขยัน5พระพุทธเจ้า5พระองค์ นี่ให้ตัวนี้ไปเลย ให้ตาสมุดไปให้ FC
ให้พี่สมุดเอาไปให้
ครับ
FC นะครับเขียนให้พี่สมุดพี่สมุดเดินทางมานะครับวันนี้นะครับ
เดินทางมาเอาตัวเลขโดยเฉพาะเลย
เดินทางมาเอาตัวเลขไปฝากทางช่องนะครับทางช่องนะครับ
ไปฝาก ครับ
Khon Surin TV นะครับก็วันนี้ก็
ครับ
มาติดตามว่า ได้ตัวไหนเนาะ
เอาเลข
โอ้ยสาธุสาธุ
สาธุสาธุนี่มาแล้วมาแล้วครับ
แต่สมุดได้แล้ว นี่
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนี่
โอ้มีเพิ่มเติมอันนี้ป่ะอันนี้เพิ่มเติมนะปู่
นี่
11มาเพิ่มเติมด้วยนี่
ไห 11โอ้ครั้ง
โอ้นี่ครับ
1122
งาน41ได้ถึงเอา 11มาให้
อืม
รู้ใส่จะงาน41
อืม
<laughs> มันมีอยู่ในนี่ไง
<laughs>
งาน 41 ถึงสิเอา 11มาให้
4 2 1 จับเอาจับเอาจับเอา
เอา
จับขึ้นมาอย่างนี้เลย
เรียงเอา
นี่ นี่
อืม
2112ก็ได้นะนี่
124ก็ได้
124
123ก็ได้ 4 234ก็ได้อ่ะ
ครับ ครับ
อยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในนี่แล้วไปจับเอาโหลดเด้อนะครับ
นี่
1 2 3 1 2 4
อืม
นะ
ครับ
2 3 4
เอาพี่สมุดมา
ครับ
เอาพี่สมุดมาก็ตบรางวัลเพิ่นแหน่นี่ใส่
ตบรางวัล
ใส่ให้เพิ่นแหน่
ใส่ <laughs> ตบ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
ดูหมายเลขข้างล่างข้างหลังไหม
เดี๋ยว อันนี้
เออ
แบบเป็นอะไรนะ
<laughs>
ให้เปิดหมวกปูเปิดหมวก
เปิดหมวกปู เดี๋ยวดูเลขก่อนดูเลขก่อน
อืมนี่เลขหยัง
เอ้า 006โอ้ 11106 106นี่
006 106 106 อ๋อ เลขท้าย106เฮ้ยเลขคอยด้วยนี่
106 ครับ บ่
เลขแอดประวัติเลยดิ
บ่
ครับแอดประวัติให้ไปแล้ว106อาจารย์สมุดก็ให้อะไรนะ81
โน้ตละ100 100ได้โน้ตหนึ่ง
ให้61 61
เอา
อ้าวสา
เอาใส่ก่อนใส่ก่อนอย่า
ธุสาธุ
โน้ตหนึ่ง
อ้อยเพิ่นหลาย
เดี๋ยวอ้อย <laughs>
เพิ่นมาตีให้ฟังเด้ออ้อยหลายนี่
เอ อ ต้องให้จบเพลงหนึ่ง
ให้จบเพลงก่อนนะ
ต้องให้จบเพลงก่อน
พอแล้ว100เอาแค่นั้นแหละ
พอแล้ว <laughs>
อร่อย ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ
ครับ
รวยรวยงวดนี้ทุกคนรวยรวยให้แล้วไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายอีกนะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายให้แล้ว
ไม่ต้องรอแล้วแค่นี้แหละ
ให้
แค่นี้แหละ
วันนี้ก็จะมีการเดินทางไปไหน
แค่นี้เลย
วันนี้เดินทางไป อะไรอะแก้บนเหรอ
ไปแก้บนที่สำนัก
ที่สำนักพ่อ
ของพ่อไป
นะจ๊ะ วันนี้ ก็มีบวงสรวงเปิดทรัพย์เปิดอะไรด้วย
ติดตามว่า ไปติดตามว่าจะเห็นเขาบอกว่าจุดประทัดได้
ครับ
จ้ะ
เลขเด็ด
จุดประทัดกี่นัดไม่รู้ก็เดี๋ยวรอติดตามชม
เพราะว่างวดที่แล้วแกได้เลขเด็ดแกนี่แกบนหนังเลยหนึ่งโจ อ่ะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณปู่คำแสนนะครับอ่ะ
เดี๋ยวไปเจอกัน เย็นนี้ติดตามชม
บ่มีเงินให้แล้วเด้อหมดแล้วหมดแล้วหมดกระเป๋าแล้วอาดลาดหมด
ฮะ ทั้งหมดนี้เอาแค่ใบเดียว
ฮะโอ้ย
เอาใบเดียว
บ่มีเงินเติมน้ำมันเลย <laughs> โอเคครับจากลาครับผมโชคีดีอ้าวโอเคบ๊ายบาย
ทุกคนร่ำรวยโชคด
กำลังซ่อมตีอยู่ เม็ดเงินหลายครับซื้อคิมนี่มาซ่อม
สายเยอะนะคิมนี่เนาะ อ๋อนี่ต้องมีตัวโน้ตด้วยตัวนี่ ผมเพิ่งรู้นี่ ต้องตีตามตัวโน้ต
นี่
อ่ะอย่าลืมเด้อนี่
พอแล้ว
ทิ้งท้ายทิ้งท้าย
<laughs>
2 3 4เฮ้ยเลขเรียงตัวนี่
อืม
2 3 4 แล้วก็
ทำไมผมจับให้ตัวสรุปได้เลขนั้นมา
2 2แล้วก็1 1ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ผมไม่ได้ตั้งใจเลย
ทีเด็ดทีเด็ด
ไป โดนเลขเจ้าของเลย160
ทีเด็ดเลยนี่
เลขเจ้าของสิตั้งใจสิให้
55ด้วยข้างบน ปูให้วันไหนครับเลข6
ปู่ให้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไอ้เลข6ตัวเนี่ยปู่จะให้ปู่จะบอกเฉพาะลูกศิษย์
5 2 ครับ
บอกเฉพาะลูกศิษย์ นี่บอกลูกศิษย์นะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาก็คือเลขนี้
ครับ
เลข6
6
5 2 2 3 4แต่ว่าออกลาวไปแล้วเมื่อวันศุกร์ นี่เลขที่ให้ลูกศิษย์ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะ แต่ออกลาว6ตัวเลยวันนั้น
หาซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อนี่เด้อถ้าได้6ตัวก็โทรมาบอกหน่อย
วันศุกร์
คอมเมนต์มาบอกก็ได้
อันนี้คือเลขที่ปู่เขียนให้ลูกศิษย์ไปหาซื้อทุกคนเลยที่ไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่ไม่รู้ใครจะไปซื้อได้ไหม
ครับ
แต่ว่าเราให้ซื้อเลขนี้6 5 2 2 3 4
ครับ
ไม่ออกรางวัลที่1ก็รางวัลที่2ล่ะ
ครับ ต้องมีรางวัลในรางวัลหนึ่ง
<laughs> นี่คือเลขต้องมีรางวัลหนึ่งเพราะว่าอันนี้จับเลขให้แล้วจับเลขให้แล้ว
ครับ
ฐานนี้ก็เน้นไปที่ล่าง2 2กับ1 1แค่นั้นน่ะเน้นเลขล่างแต่อันนี้เลขบน
2 2 1 1
เดี๋ยวคนจะบอกว่าได้มาจากไหน นี่ได้มาจากฝัน
ฝันที่
6 ตัวเลย
ตีมา6 ตัวแล้วก็วันนั้นเขียน2
ที่ตีมา6 ตัวเลย
3 4กับ2 2ออก ลาวนี่ก็ออกลาว
นี่
ออกลาวทั้งออกนี่เลย
เลขนี้เลย <laughs> ทั้งหมดนี่เลย
ออกหมดเลยไม่มีผิดเลยลาวออกเมื่อวันศุกร์6 5 2 2 3 4
ออก6ตัวนี้เลยเป๊ะเลยนะครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือเราเขียนให้อันนี้ไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าเขียนให้ลูกศิษย์ที่ซื้อลอตเตอรี่คือลูกศิษย์ที่ประจำอย่างเงี้ยไงให้ไปหาซื้อถ้าเราบอกลงคลิปเดี๋ยวมันผิดมาเดี๋ยวเขาจะว่าเรา
ครับ
ไม่ถูกสักตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันให้ไปหาซื้ออยู่ในนี้แหละ
นี่แต่ข้างหน้านี่เลขดังเขาเมื่อวาน
อันนี้เลขเมื่อวานนะน้อง
เลขดังแล้วอันนี้
เลขดังเขาเมื่อวานน้องอุ้งอิง
อิงอุง น้องอิงอุง
น้องอิง
นะครับจับ
<laughs>
อันนี้คืออยู่ข้างหน้า
ได้เมื่อวาน
จับเมื่อวาน
คือ
ที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะ
ไอ้ 652 นี่มายังไงรู้ไหม
ครับ
ไอ้652นี่คือมันออกงวดที่แล้ว
อืม
แล้วไอ้งวดที่เราให้417ใช่ไหม งวดนั้นออก417งวด2มา417ไปอยู่หน้า
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
417แล้ว652ตัวนี้มันก็จะเป็น652 234
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่1
ปู่พูดอีกหน่อยรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
รางวัลที่1เลขที่ออก6 5 2 2 3 4
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ